มันขาดช่วง หัวฉีดกับลมมันเมื่อก่อนมันต่างคนต่างมาไงเราเหยียบคันเร่งมากมันไปเติมในน้ำมัน
อยู่ทางซ้าย
ตอนนี้เรามาทดสอบลองวิ่งรถเล็ก Harrier นะ
เป็นซาเทเลอร์ 300นะ
2.4 นะคะ เครื่องเดียวกับ Camry 2.4 อะค่ะนะคะ
สี่
ติดตั้งหน้าเครื่องกับ P-SAVE เราไป 2 ตัวนะคะ อันนี้ลูกค้ามาติดมาจากสาย3เนาะ แล้วก็เดี๋ยวติดเสร็จแล้วเขาจะไปเมืองกาญเลยนะคะ รถเป็น 2 ระบบค่ะนะ
ติดแก๊สด้วย
เป็นแก๊สด้วย รถแก๊สระบบหัวฉีดแล้วก็น้ำมันนะคะ ตอนนี้ก็ลูกค้าลอง test ดู รู้สึกเบาขึ้นไหมพี่
เบา
ลองเหยียบเลยครับลองกดเปิดเลย
ลองกดเพิ่มดู
กดคันเร่งแซงนะคลิกนิดเดียวเดี๋ยวรอบมันมาเลย
เผื่อเวลาเราแซงลองนะ ขึ้นเลยไหมเหมือนเบาไหมคันเร่งเบาขึ้นเนาะ
เปิดแล้วผ่อนนิดนึงเดี๋ยวเหินแล้ว
ผ่อนก็คือยกเท้าออกนิดหนึ่งเผิน แล้วก็กดใหม่ แตะปล่อยแตะปล่อยที่ผมบอกอะนะรู้สึกไหลเองไหมพี่เห็นปะ
แซงเกียร์ต้องไม่ขับเร็วมาก
เมื่อก่อนอะคันเร่งมันหนักเนาะยิ่งกดยิ่งอืดยิ่งกดยิ่งไม่ไปเนาะ
ไม่ค่อยวิ่งตอนออกไฟแดง
ใช่แต่ตอนนี้รู้สึกรถคันเกียร์เบาแล้วเนาะ
เนี่ยไม่ต้องมาเข้าเกียร์บวกลบนะตอนนั้นรถกินน้ำมัน
คันเร่งเบา รุ่นนี้มันกินน้ำมันเยอะ
ไปบวกลบ
เนี่ยค่ะ อันนี้ช่างปุ้ยนะคะจากกรุงเทพ
รุ่นนี้ยังกินนะไอ้ตัวเครื่องแคมรี่บางยังกิน
นะคะ ติดเสร็จแล้วก็ลองวิ่งกับช่างได้เลยนะคะ ว่ามีสมรรถนะเป็นยังไงดีขึ้นไหมแตกต่างไหม
รุ่นพวกไฮบริดนะซ่อมแพงหลังๆนะ เอาพาดอะไรไฮบริดนะซ่อมแพง
นี่เราลองจริงนะคะ ลูกค้ามาจากสาย3ค่ะ ติดเสร็จเดี๋ยวจะไปเมืองกาญเลยเนาะ รู้สึกเหมือนไหลเองนะพี่ถ้าไม่แตะไหม
รถมันเบา
นะ
มีแรง
เหมือนไหลเองเนาะ
แทบไม่ต้องแตะคันเร่งมากใช่
แถว
เป็นเมื่อก่อนนี่กดเมื่อยกว่านี้ฮะ
มันจะไปใส่แวนด้าไปลองวิ่งเขาชอบแค่นั้นเครื่อง1,500นะ
เบรกเป็นไงเมื่อกี้เห็นลองเบรกแล้วอะ รู้สึกว่ามันแบบ มันแน่นแล้วแบบไม่ต้องกดลึกเหมือนเมื่อก่อนวะ
อืม
เนี่ยจะยึดติดโค้งดีขึ้นด้วยนะคะแต่ชุดนิดหน่อยเนี่ยมันจะโจนไปเลย
แล้วแตกต่าง
นุ่มๆเนาะ และนุ่มขึ้นเมื่อก่อนจะรู้สึกแข็งๆใช่ไหม ลูกค้าจริงนะคะ ติดเสร็จนะคะกับ P-SAVE นะคะ สามารถลองทดสอบกับช่างได้เลยนะคะ ว่าดีไหลลื่นจริงไหมนะคะ เนี่ยเราพี่ก็ติดเสร็จนะ ผมให้ลองเข้าตัว D ตัว R เนาะเมื่อกี้ให้ลองแล้วเนาะว่าเข้าตัว D ตัว R แล้วรถไหลลื่น
กลับรถหน้า
ไหลลื่นดีจริงไหมนะคะ
สอง
ลูกค้าซื้อไปลองเองได้เลย
กลับรถ
แบบนี้ก็ได้ค่ะจ้ะ แค่นี้ก็รู้แล้วว่ารู้สึกเบาขึ้นเนาะ
เอาเกียร์ถอย
เมื่อกี้พี่ลองเป็นแก๊สใช่ไหม
มันตัดเลยมันออโต้อยู่แล้ว2,000 รอบมันก็ตัดเลย
พี่ลองตัดเป็นน้ำมันขากลับได้ไหม
ไม่
จะได้รู้ทั้งสองระบบนะคะ
ติด
เราได้ลองดู เพราะว่าเดี๋ยวพอเป็นแก๊สเป็นน้ำมันเนี่ยพี่มันจะแรงกว่าตอนที่ใช้แก๊สนะ เพราะว่าน้ำมันมันมีความแน่นกว่าเป็นแก๊สอะค่ะ เดี๋ยวลองตัดเป็นน้ำมันดูเนาะ จะได้รู้ว่ารถเป็นสองระบบ
บางคันก็ไม่เคยใช้น้ำมันเลยหัวฉีดมันเดินไม่เรียบ
ใช่ปั๊มทุกปั๊มปีพังอีก <laughs> นะคะ เนี่ยออกมาได้เลยไม่มีการกระดึงกระชากเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะพี่
อ่าฮะ
เมื่อก่อนพอเราจะเปลี่ยนเกียร์แล้วออกตุ๊บเนี่ยมันจะมีการดึงการกระชากดึงหน่วงเนาะหายแล้วเนาะ
เนี่ยผมจะวิ่งไม่เหยียบแต่
มันไหลเองปล่อยมันไหล
อันนี้ลูกค้าลอง test แบบว่าไม่ต้องแตะคันเร่งมากเลยนะคะ ปล่อยเขาไหลเอง นั่นแหละค่ะ อย่างเงี้ยเรามันจะเปลี่ยนน้ำมันพี่ แต่เวลาเราแซงเรากดได้นะ กดแล้วปล่อยเลยนะคะ แล้วก็ control พวงมาลัยนะรถมันจะไหลเองนะคะ เนี่ยรถไหลลื่นดีไหมคะ นุ่มๆเลยเนาะพี่เนาะ นะคะจริงๆถนนจริงนะคะ พามาลองทุกคันนะคะ
แต่ชอบตอนออกตอนแรกมันวิ่งได้เองไง <laughs> มันวิ่งได้เอง
มัน
ที่ผมให้ลองตัว D ตัว R ใช่ไหม
ต้องเหยียบ
มันวิ่งได้เอง
แล้วไม่แตะคันเร่งเนาะแล้วรถมันไหลเอง
ตอนแรกตอนไม่ได้ติดนะ มันไม่วิ่งอ่ะ
นิ่งเลย
ถ้าเป็นเมื่อก่อนนะยังไม่ได้ติด
เออ
P-SAVE แล้วลองทำแบบนั้นมันไม่ไหลใช่ไหมพี่
มันไม่มีแรงส่งไม่มีแรงส่ง
นี่แหละ
ใช่แรงส่ง อันนี้คืออากาศมันหมุนมันช่วยดันให้เครื่องมันทำงานอะเนาะมันไหลไปเอง
รอบต่ำมันจะมาเองเว้ย
นะคะรถไหลลื่น
มันก็จะไหล
ไปต่อเนื่อง
เนี่ยมันจะประหยัดน้ำมันตรงที่เราไม่ต้องเหยียบเยอะนี่นะ
ใช่
บางทีผมไปนครปฐมนะ60 โลกะว่าขากลับต้องเติมคนที่เหลือเป็นช่องนะ
เนี่ยพี่เขาเหยียบตอนนี้ประมาณ60ไหมคะรอบท้ายนิดเดียวเห็นปะ1 สปีดกว่า
ต้องใช้
รอบต่ำ
แล้วรถยังไหลไม่แทบไม่แตะคันเร่ง
ไหลไปเองสบาย
เนี่ยพี่ก็แทบไม่แตะคันเร่งนะ
เนี่ย1,200 1,300 1,200นะ
วิ่งแบบ
รอบใช้ไม่เยอะแต่ความเร็วยังขึ้น
วิ่ง
เนี่ย
เห็นไหมคะ
300 โลนี่จะรู้เลยครับน้ำมันนี่ตังค์เยอะ
1,200
เนี่ยค่ะ ของดีมีจริงค่ะ
รุ่นนี้บางทีพวกหนองคายพวกลาวเขาข้ามมา
กัมพูชาจะใช้เยอะ
บางทีไม่ใช่ทะเบียนลาวเลย
ไอ้รุ่นนี้มีแอร์หลังด้วยอะดีอะ
นี่แหละมีอย่างนี้มีอย่างแคมรี่แหละแคมรี่ก็มีอะไรหลังเรา ตาเหี่ยว
เบรกดีขึ้นและรถรุ่นเก่านะคะแอร์จะเย็นฉ่ำดีขึ้นด้วยนะคะ
ตอนนี้เสียงเครื่องจะเงียบขึ้นกว่าเดิม
เสียงเครื่องก็จะหายสั่นนะคะ ห้องโดยสารเงียบนะ เรื่องดีๆเยอะค่ะ ติดเสริมได้เลยนะคะ P-SAVE
ถ้าเกิดวิ่ง50นี่เพิ่งพันเดียวเอง
นะ
รอบต่ำ
มาเมื่อก่อนพี่กด 2,000 กว่านะ
สบาย
ใช้รอบเยอะกว่านี้พอจะขึ้น60นะ
1,500
ใช่ไหม กดแล้วยังอืดอยู่เลย
1,500
1,500 60แล้วยังอืดอยู่เลย <laughs> เนี่ยค่ะ ตัวละ600 บาทเท่านั้นเองนะคะ
เพราะบางรุ่นนี้พอติดแก๊สแล้ววิ่งไม่ออกไปเลยนะพวก CRV อ่ะ
น่าจะประหยัด
คันนี้เครื่องเดียวแคมรี่นะ 2.4 ลูกค้าใช้รุ่นนี้หรือแคมรี่ใส่ได้เลยนะคะ
สอง วิ่งที่ได้
ถ้าอยากจะให้รถหายอืดเนาะแล้วขับเคลื่อนดีแล้วก็ประหยัดน้ำมันติด P-SAVE ได้เลย
ไม่มีหมดอายุนะใส่ครั้งเดียวก็ใช้ตลอดเลย
ใช่ไม่มีหมดอายุนะคะ
ใส่มาหลายร้อยคันละเครื่องชมเนี่ยเครื่องตัวแคมรี่ตัวนี้
ลูกค้าจริงค่ะมาจากสาย3ค่ะเดี๋ยวจะเป็นเมืองกาญจน์ต่อนะคะ ลูกค้าซื้อไปแล้วติดลอง test เองได้เลยนะคะ
โน่นตรงนี้ครับ แรกใส่เลย
ติดเองได้ค่ะอุปกรณ์แค่ติดสวมเสริมแป๊บเดียวนะพี่เนาะเมื่อกี้ที่ใส่นะคะถ้าไม่ติดลมถ่ายคลิปแป๊บเดียวแหละ10 นาทีก็เสร็จ เดี๋ยวเราลองเข้าซอยดูค่ะ
เนี่ยสอนเสร็จ
เบรกบางๆพี่นะมันจะเพิ่มลมปั๊มเบรกนะคะเบรกจะหนึบขึ้น ถ้าเรากดลึกเหมือนเมื่อก่อนหัวทิ่มเลยแตะบางๆก็เบรกแล้ว
เนี่ยปล่อยอะไรเองได้เลย
นะ
ไปมันเอง
ไหลเข้ามาเองเลยนะพี่เนาะ
กำลังมันมี
นี่ไม่ได้อันนี้ไม่ได้แตะไม่ต้องเหยียบนะ
ไม่ต้องเหยียบเลย
พี่ก็ไม่ได้แตะคันเร่งเลยนะคะเดี๋ยวปล่อยไหลเองนะคะ
มันไหลเองเลย ยิงถอยหลังยิงปุ๊บเลย
เรา control พวงมาลัยอย่างเดียวค่ะ
แต่เบรกอย่างเดียว
นะนุ่มๆเลยเนาะ
ไปมันเอง
ไปได้
<laughs> เบาขึ้นเยอะไม่งั้นมาติดนานแล้วเมื่อก่อนโอ้โหหนักมากอืดมากนะคะ เนี่ยค่ะวิ่งจริงถนนจริง
จะเร็วขึ้นเรื่อยๆอ่ะ
ใช่ใช่รอบมันได้
นะนุ่มๆเลยโอเค
มันไหล พี่ถอยท้ายเข้าเหมือนเดิม
ใช้ดีฝากแนะนำต่อนะพี่นะ
อ๋อได้ครับ
<laughs> แล้วรายงานผลนะคะ
ครับ
ผลงานสาขานะคะห้วยขวางนะคะติดกันเล็กซัสนะคะเล็กซัสตัวนี้ก็น่าจะเครื่องเดียวกับ RX 300นะคะแล้วก็เครื่องเดียวกับ Camry 2.4 นะคะปุ้ยชี้จุดที่ตำแหน่งนะคะการใส่นะคะ
เล็กซัสนะครับ RX 300 Harrier นะเหมือนกัน ครับก็มากองนะครับมีท่อยางตัวนี้นะใครขันรัดเบอร์10นะหัวท้ายนะครับตัวล่างกับตัวบนนะ
คอมจะลึกหน่อยนะลิ้นเร่ง
มันจะเป็นคันรัดแบบเนี้ยหรือไม่ก็เป็นคีมเป็นน็อตเป็นมือบีบนะมันจะมี2แบบ ไขออกมาก็จะเจอลิ้นปีกผีเสื้อครับอยู่ด้านในโล่งๆ
ปรับแสงอันนี้คือลิ้นเร่งนะคะปลายท่อยางสุดนะคะ
มันจะโล่งๆอยู่ เนี่ยตัวนี้บีบเสียบเข้าไปรหัส HB
นี่อุปกรณ์เป็นทรงแบบนี้นะคะเดี๋ยวนะพี่หลีแสงหน่อยนี่นะคะ
ตัวนี้เครื่อง 2.4 นะ VVTi นะ
มีรหัสต่อค่ะคุณลูกค้า
เนี่ยแล้วก็แหลมเสียบเข้าไปได้เลย บีบนิดนึงนะ
หลังใส่เข้าไปแล้วนะคะเอาปลายแหลมเข้าค่ะปากท่อดีนะคะ
เนี่ยพอดีเลยมีขอบมีเบ้ารับอยู่
รหัส HB นะคะ แล้วก็เดี๋ยวตัวนี้นะคะปลายท่อยางอีกด้านหนึ่งนะคะ
นี่ครับรหัส W นะอันนี้ใส่ไปแล้ว
ตัวนี้มีรหัสต่อ W เอาปลายแหลมเข้าเหมือนกัน ลูกค้าสามารถซื้อไปใส่เองได้เลยนะคะ
ไม่ได้ใส่ รหัส W
มีรหัส W เอาปลายแหลมเข้าค่ะอันนี้จะเครื่องเดียวกับ Camry 2.4 นะคะอันนี้เป็นเล็ก Harrier นะเครื่อง 2.4 ใช่หรือว่า Lexus 300อะไรเงี้ยค่ะใส่ได้เลยอันนี้ก็คือลิ้นเร่งคอเดียวนะคะมันมีอีกตัวนึงก็คือ
เล็กซัส 324นะ เครื่อง 24
RX 330นะคะจะเป็นลิ้นเร่งคู่เนี่ยค่ะใส่แค่นี้เอง2ตัวนะคะ
เหมือนกัน
ถ้าเกิดลูกค้าอยู่ในกรุงเทพนะคะสามารถ
นะแล้วก็ประกอบเหมือนเดิม
มีหน่วยติดตั้งของเรานะคะห้วยขวางนะคะกรุงเทพนะคะนัดติดได้นะคะ ล่วงโอเคอยากติด P-SAVE นะคะอยากหายอืดหายตื้อทักมาได้เลยนะคะจากว่ารถเรามันรอรอบเนาะติด P-SAVE แล้วจะหายรอรอบนะคะตัวละ600 บาทเท่านั้นเองสนใจทักมาได้เลยนะคะ นี่ช่างปุ้ยนะคะ ห้วยขวางนะคะ 0917586464 ถ้าเกิดลูกค้าในกรุงเทพก็นัดติดได้ของเราติดง่ายแล้วก็ซื้อไปใส่เองด้วยได้ด้วยนะคะสำนักงานใหญ่อยู่แถววัดไร่ขิงค่ะนะคะจองคิวได้ 0635469116 9นะคะแล้วก็ติดเองได้นะคะโอเคค่ะตามนี้ค่ะ